ทำมาหากินทำมา
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและ อี ผิวดูสวยด้วยวิพาดา
พรุ่งนี้วันแม่ พวกเราก็เลยมานั่งร้อยมาลัย
ใช่
จะได้เอาไปมอบให้แม่เนาะ
ค่ะ
นี่
นี่เอาจริงนะเอาจริงนะ
มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
ถ้ามันยากขนาดเนี้ยฉันว่าเอาเงินซื้อเลยก็ได้นะ
เฮ้ย
นี่ไฮเออะอะไรก็เงินฟาดหัวเงินฟาดหัวเราอะ
แหมจะมานั่งทรมานลำบากทำไมล่ะ
คุณแม่ อะไรอ่ะ
ตกใจนะคะ
ของปลอม
ตายแล้วถ้าไม่เกรงใจคนร้อยจะฟาดฟาด
เอามาได้ร้อยเองเหรอ
เอ้าจะบอกให้เขามีคนร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าที่ถือมานะของจริง
ของจริง
คุณแม่พูดไป
นี่ดูเอาลองจับดูก่อนสินี่นี่ใบตอง
จริงว่ะ
เนี่ยมาคุณผู้ชมมาแล้วค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
พรุ่งนี้เป็น
วันแม่
ใช่แล้วนี่
สวยมาก
คุณแม่ขาโอ้โห
ใครใครร้อยคะเนี่ยคุณแม่
จากร้านภูริวิสิตค่ะอันนี้ทำตามออเดอร์นะคะอยากได้แบบไหนคุณสรรสร้างคุณคิดเอามาเองคุณจินตนาการเอามาเองแล้วสั่งได้เลยคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะจากร้านภูริวิสิตค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
นี่คือฝีมือของคุณทั้งสองคนเหรอคะ
ใช่ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สามสิบห้าครับ
สามสิบสาม
ครับ
ทำไมถึงได้เลือกที่มาทำอะไรที่ประดิษฐ์ประดอยแบบนี้จ๊ะ
จริงๆแล้วเกิดจากความชอบตั้งแต่เด็กๆอะครับจริงภาพจำตั้งแต่เด็กๆเลยคือเกิดมาคือเห็นภาพคุณแม่ถือกระทงยืนอยู่ริมหนองสมบูรณ์ครับนครสวรรค์
บ้านเรา
บ้านเดียวกัน
สวรรค์อยู่นครสวรรค์
คนนครสวรรค์เก่งอย่างนี้แหละ
มันไส้
เราก็เลยแบบชอบงานประดิษฐ์ประดอยตั้งแต่นั้นมาครับผม
อนุจบอะไรมาโอม
นิเทศศาสตร์ครับ
อ่ะคนละเรื่องนะฮะ
เอ้าไม่เกี่ยวกับทางนี้เลยอ่ะ
ใช่
แล้วทำไมอยู่ดีมาชอบ
ของผมจบการบินพลเรือนครับ
คนละที่ทางนี่ไม่เกี่ยวเลยอ่ะแล้วเขาไปฝึกจากไหนอ่ะน้องโอมน้องปันฝึกจากไหน
ของโอมจะในส่วนของพวงมาลัยอะครับน้องโอมฝึกด้วยจดจำตามแม่ค้าปากคลองบ้าง YouTube บ้างหนังสือบ้างอะครับ
พอเราเริ่มรู้ว่าเรารักทางด้านนี้ใช่ไหม
ก็จับจับเข็มแล้วลองร้อยเองเลย
แต่แต่ละแบบมันมีชื่อของมันไหมคะโอมขา
ก็จะมีชื่อเรียกในส่วนต่างๆนะครับของพวงมาลัย
อ๋อก็จะเป็นอย่างนี้ก็เป็น
อ่าเป็นพวงพุธครับ
พวงพุธ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็น
อ่าเป็นช่อเอื้อง
ช่อเอื้องเห็นไหมก็มีชื่อแต่ชอบอันนี้ที่สุดเลยตอนนี้วันนี้นะ
เป็นพานดอกบัว
ชอบชอบแบบที่มีกลิ่น
พานดอกบัวคือของผมจะเป็นแบบประยุกต์นิดนึงอะครับจากเมื่อก่อนที่เห็นเป็นดอกบัวล้วนๆครับก็จะเอาเป็นดอกไม้แซมเป็นงานไทย
อันนี้อันนี้ใหญ่มาก
แล้วสวยด้วย
โอ้ยไหวไหมสวยมากไหมอ่ะ
นี่คุณแม่
คุณผู้ชม
นี่จากความชอบก็มากลายเป็นธุรกิจเลยเนาะ
ใช่ครับผมก็เป็นธุรกิจแล้วก็ด้วยด้วยตัวเราเองแล้วก็เลยคิดร่วมกับเพื่อน พื่อนว่าเราอยากทำธุรกิจตรงนี้เป็น one stop service ลูกค้าไปที่เดียวไม่ต้องแบบวิ่งไปที่นั่นทีไปที่นี่ทีอย่างเงี้ยครับผม
กำปั่นก็เลยมาทำใน part ของ
ของอ่าสังฆภัณฑ์สังฆภัณฑ์สังฆทาน
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
คุณผู้ชมดูดิ ดูเขาทำดิ ปราณีตมากเลยทำให้อยากทำบุญนะพี่ตั๊ก
ดูสิ
นี่คุณแม่
คือ
ลืมแม่ยิ่งเป็นคน
คู่ถังกระมังหม้อไปเลยนะคะพี่ตั๊กน่ารักอ่ะ
เนาะ
ก็ปั่นเล่าซิ
แต่แบบนี้
เป็นที่มาที่มายังไงลูก
ครับก็เดิมทีนะครับตั้งแต่ผมเรียนจบมาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบทำงาน ก็เลยเอ่อเปิดร้านสังฆภัณฑ์เนี่ยตั้งแต่สมัยผมเรียนละครับผมแล้วก็ใช่ครับที่จังหวัดชัยนาทแล้วก็เดินทางไประหว่างเรียนกับกับร้านด้วยครับก็ในวันหยุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆปีนี้ก็เข้าปีที่แปดแล้วครับเข้าปีที่
ก็ตอนแรกก็จะเป็นคุถังกะละมังหม้อพานเพลินอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้เออปัจจุบันเป็นแบบนี้แล้ว
ได้ชุมชนนะครับที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับผมเราก็ได้ช่วยชุมชนด้วยช่วยกับกลุ่มแม่บ้านหรือว่าเด็กที่แบบจากวันหยุดนะครับก็ได้มานั่งสานแล้วก็ได้มามาได้ใช้นี่ครับ
อ๋อแสดงว่าหนูส่งให้กับคนในชุมชนทำ
ใช่ครับ
ไอตัวภาชนะเนี้ย
ใช่ครับ
ข้างในมีอะไรบ้างคะ
ด้านในเนี่ยนะครับก็จะเป็นของใช้ที่พระสงฆ์นะครับ
ที่จำเป็นต้องใช้
ที่จำเป็นต้องใช้ครับแล้วก็ส่วนของขบฉันเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นของเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริ
การตลาดก็ดีด้วย
ครับ
เห็นบอกว่ามีวิธีการแบบโพสต์ ไอ จี Facebook ยังไงให้คนมากดไลค์กดแชร์เยอะมาก
แรกๆครับในการที่น้องอมทำน้องอมก็ยังจับจุด ค่อยๆจับจุดทีละนิดทีละหน่อยจนมารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบกลบทกลอนครับผมก็เลยแต่งกลให้ลูกค้าทุกๆเช้าตื่นเช้ามาอ่านกลพร้อมพวงมาลัยสวยๆสดชื่นอย่างเงี้ย
ในเพจใช่ไหม
ในเพจ
ทั้ง Facebook ทั้ง Instagram ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอสักกรอนหนึ่ง
ตะวันฉายแสงร่ายร้อนอ่อนๆมาลีฟ้อนเริงร่าพาสุขสันต์พบสิ่งดีมีแต่สุขชื่นชีวันงามอำพันผ่องในแผ้วกมล
มิน่า
น้องโอมกับน้องปั่นเนี่ยนะเราเห็นพวงมาลัยเขาแบบนี้นะแต่พวงมาลัยที่ราคาห้าบาทอะ
ก็มีด้วยเหรอ
ทำไหมลูกรับทำไหม
ก็ทำครับเพราะว่าบางทีลูกค้าสั่งเป็นพันพวงเงี้ยครับไปแก้บนพวงละห้าบาทครับ
ดอกไม้ที่ใช้ร้อยเนี่ยทำวันต่อวันหรือว่าที่เหลือแล้วต้องทิ้งหรือว่าเก็บเอามาใช้ได้ไหม
ทิ้งครับคือดอกไม้ที่ผมใช้คือจะเป็นวันต่อวันกับสำหรับลูกค้าเพราะว่าเราจะบอกลูกค้าเลยว่าถ้าสั่งงานด่วนลูกค้าจะได้งานได้ดอกไม้เก่าเราจะพูดตรงๆเพราะเนื่องจากว่าดอกไม้เราไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยจะเอาไปใช้ณเวลานั้นเลยหรือเปล่า
เราจะไม่สต็อก
ใช่
แต่ถ้ามีในสต็อกบ้างเล็กน้อยกันไว้เฉยๆ
กันไว้เฉยๆแต่ถ้าลูกถ้าลูกค้ารับได้เราก็จะสำหรับงานด่วนอย่างเช่นงานด่วนก็คือ อ่าไม่หายใจ
อืม
อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นงานด่วนที่สุดแล้ว
ร่วมทำมาหากินโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
แล้วจุดเด่นของของโอมอะที่ทำให้ลูกค้าติดใจคืออะไรคะ
take care ลูกค้าโดยที่ทุกครั้งที่ลูกค้าสั่งพวงมาลัย สั่งสังฆทาน สั่งในทุกๆอย่างที่อยากให้เราดูแลครับเราจะไปดูแลลูกค้าถึงที่ และอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยทิ้งลูกค้าเราจะไปดูแลจนจบงาน อย่างเช่นบางครั้งลูกค้าบอกว่าจะทำบุญที่วัดบวร อาอยากสั่ง เก้า ชุด พวงมาลัยพระไตรจีวร แต่เราก็จะเตรียมพานอย่างเงี้ยครับไปเพื่อที่จะวางเซตให้ทุกอย่าง
เซตให้
ลูกค้าก็แต่งตัวสวยๆนั่งถวายอย่างเดียว
เราทำให้จนจบเลย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอด
โอมที่พี่คล้องอยู่เนี่ยราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ครับ หกร้อยห้าสิบบาทครับ
อย่างนี้เท่าไหร่จะ
อย่างนี้เท่าไหร่โอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ลองทายไหม
ให้ทายเหรอ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามะลิหรือว่ามะลิ
เจ๊ว่าเท่าไหร่
ไม่ออก
ช่วงนี้หน้าความคิดเจ๊
เป็น ช่วงหน้ามะลิครับ
อ่ะฉันช่วงหน้ามะลิพอจะเดาได้
เท่าไหร่
พวงนี้น่าจะมี สี่พัน
เจ๊เจ๊ให้เท่าไหร่
เจ๊ว่าประมาณ สามพันห้าร้อย
สองพันห้า
สามพัน
ให้ตรงนี้เลยให้ตรงนี้เลยสามพันห้าครั้งที่หนึ่งสามพันห้าครั้งที่สองน้องโอมเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
สามพัน ครับ
ไม่ถูกใกล้เคียงถ้าสองพันห้าเจ๊สามพันห้า
สามพัน
อย่างช่วงโควิดล่ะคะเป็นไงมั่ง
ช่วงโควิดที่ร้านเป็นระบบออนไลน์ก็แทบไม่มีผลกระทบเท่าไหร่ครับ
ยุ่งเลยใช่ไหมยุ่งกว่าเดิมอีก
ช่วงเมษาวันเดียว สองร้อย กว่าพวง
โอ้โห
คุณแม่เพราะอะไรอะช่วงโควิดทำไมของน้องโอมพุ่งเอา
อย่าลืมว่าพวกเราอ่ะมีขนบธรรมเนียมประเพณีมีวัฒนธรรม
ครับผม
ต่อให้เขาจะห้ามว่าโอเคห้ามเดินทางไปวัดมีมีห้ามเดินทางไปวัดอะได้ แต่ไม่ได้ห้ามให้เราไหว้พระถวายดอกไม้ที่บ้าน
แต่เรารวบรวมสังฆทานที่ลูกค้าสั่งไปถวายทีเดียวให้ลูกค้า
ดี
ลูกค้าก็รออนุโมทนาอยู่ที่บ้าน ทุกพวงอมจะเป็นคน คิว ซี งานทุกพวงครับ แต่ว่าลูกน้องจะเป็นคนที่คอยร้อยส่วนประกอบต่างๆ ส่วนมืออมเนี่ยจะเป็นคนประกอบพวงเองทุกพวง อย่างเช่น สองร้อย พวงก็ประกอบเองเนี่ยครับเมื่อเช้าก็ประกอบจนบา
จนมือมือแหกเลย เป็นเรื่องธรรมดานะคะคนร้อยมาลัยอันนี้เท่าไหร่ดีคะกำปั่นค่ะอันนี้เท่าไหร่ลูก
เซตนี้พร้อมพวงมาลัย
เซตนี้
เลยใช่ไหมครับ
มาลัยด้วยลูกมาลัยด้วย
หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันที่ใส่บาตรพอดี เดี๋ยวจะเตรียมไปให้ป๋าใส่บาตรพอเห็นงานสวยๆแบบนี้นึกถึงแขกรับเชิญของเราอีกคนหนึ่งพี่ขอยกให้น้องๆเป็น artist นะคะ
ใช่ครับ
เป็น artist ทางด้านนี้น้องประสบความสำเร็จ แต่อีกคนหนึ่ง artist ในเรื่องของการออกแบบสีสันบนใบหน้า เวลาพูดอย่างนี้นึกถึงใคร
ไอ้มด
จิกจิกนวรัตน์
มาแล้วน้องฉัดค่ะ สวัสดีลูกค่ะ
สวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
น้องฉัตร
สวัสดีจ้า
รู้จักไหมน้องฉัตรรู้จักโอมไหม
รู้จักครับติดตามพี่เขาอยู่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็กำปั่นด้วยรู้จักกัน
รู้จักกันอยู่แล้ว
น้องฉัตรก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่
ครับ
ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรัก แล้วก็มีคุณแม่ให้การสนับสนุน
จริง
มาโดยตลอด
ครับแล้วก็
เหมือนโอม
จะบอกว่าแม่น้องฉัตรเนี่ยก็เคยเป็นร้อยพวงมาลัยขายใช่คือเมื่อกี้พอนั่งปุ๊บเนี่ยเราก็แอบรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วนึกถึงแม่เราตอนร้อยพวงมาลัยขายตอนสมัยแบบสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เจอแม่แม่ก็ร้อยเป็นเนาะ
ใช่แต่สมัยก่อนคือมันไม่ได้สวยขนาดนี้ไงคือตอนนี้คือเขามีความวิจิตรมากๆคือสมัยก่อนก็คือร้อยถวายพระพวงห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เมื่อก่อนทำเอง
ใช่ครับ
อันนี้ที่วางอยู่เนี่ยน้องฉัตรชอบพวงไหนที่สุด
น้องชาติอยากให้พวงอยากได้พวงไหนไปให้คุณแม่คะเพราะน้องชาติเป็นคนหนึ่งที่มีความผูกพันกับคุณแม่มาก
เอาดีๆนะ
เอาดีๆนะ
ห้ามตัวของพี่นะ
ดีๆนะ
ถ้าน้องฉัตรชอบน้องฉัตรชอบสีขาวล้วนฮะ
อ๋อ
หยิบได้เลยไหมฮะ
พี่พี่หนูแหม่มขออนุญาตนะคะ พี่หนูแหม่มขออนุญาต ซื้อซื้อตรงนี้เลย จ่ายเงินตรงนี้ป๋าอยู่ไหน ฝากไปให้น้องฉัตรกราบคุณแม่
ขอบคุณ
ดีไหมลูกดีไหมลูกเอาไว้กราบคุณแม่
ครับขอบคุณ ครับ
ตักแล้วพวกเราล่ะ
คุณแม่
ก็มีแม่นะคะ
ใช่หนูก็มีแม่หนูไม่ได้เกิดจากต้นกล้วยนะคะ
ทุกคนได้เหมือนกันหมดเลย เพราะว่าพี่ให้โอมเนี่ยได้ร้อยพวงละสิบบาทรออยู่แล้ว น้องฉัตรค่ะ ถ้าพูดถึงคุณแม่ เรื่องไหนที่รู้สึกว่าแบบ
จี้จุดที่สุด
จี้จุดที่สุด
เรื่องที่เขารับได้ที่เราแบบว่าเป็นคนที่แบบเออเกิดเป็นลูกชายเนาะแต่ว่านิสัยเราอาจจะไปทางผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยคือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำตัวเองให้แบบดี
จ้ะ
เพราะว่าเขาเคยให้โอกาสเรา คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคือน้องฉันเนี่ยแต่ก่อนเนาะคือเป็นเด็กอ้วนมาก พอวันหนึ่งที่เราผอมปุ๊บก็เลยมีคนมาจีบ แล้วตั้งแต่เด็กเลยคือไม่มีเพื่อนที่เป็นแบบผู้ชายเลยอยู่วันหนึ่งมีผู้ชายโทรเข้าเบอร์บ้าน เพราะว่าหนังสือวารสารโรงเรียนคือเขามีแบบใส่เบอร์บ้านใช่ไหมก็มีผู้ชายโทรมาปุ๊บแม่ก็เลยแบบทำไมอยู่ดีมีลูกแบบว่าผู้ชายโทรเข้าหาลูกอะไรเงี้ยแม่ก็บอกเดี๋ยวคืนนี้คุยกันจ้ะ หนูก็แบบ
คืนนี้คุยกันจ้ะ
หนูแบบเอาแล้วแบบคือ
หรือเปล่าวะเอออะไร
คือต้องโดนตีหรือไม่ก็โดนทุบหรือไม่ก็โดนเข็มขัดฟาดแน่นอน คือในหัวคือคิดแบบนี้จริง ๆ
แล้ว
แล้วพอคืนนั้นคือแม่ปิดประตูร้านแต่ก่อนขายของชำใช่ไหมฮะแล้วแม่ก็เรียกมาคุย สิ่งที่แม่พูดแม่บอกว่าชอบผู้ชายใช่ไหม เป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดี
โชคดี
ถ้าใครอยากจะได้ของสวยๆ งามๆ ปราณีตแบบนี้ โอมกับกำปั่นแนะน
อ่าเข้า ไอ จี นะครับภูริวิสิตครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แอดภูริวิสิตเช่นกันครับผม แล้วก็มี
ในส่วนของกำปั่นก็เป็น
จ้ะ
ไอ จี กำปั่นบ้านบุญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไลน์ที่ขึ้นได้เลยครับ
ำ แล้วเวลาเราสั่งจะได้คู่กันไหมลูก
สั่งคู่กันก็ได้คู่กัน สั่งล่วงหน้าครับแต่ถ้าอยู่ในเขตปริมณฑลอาจจะผมไปส่งเอง
อ่า
ถ้าเราชอบในสิ่งที่เรา รู้สึกว่ามันคือตัวเราอะครับ เราจงสานต่อมันต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเจอหนทางที่เราได้ทำไว้อะครับว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราชอบจริงๆ แล้วมันจะคือความสำเร็จ แต่บางคนเนี่ยคือทำไปได้แค่ครึ่งนึงแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ แต่บางทีอาจจะใช่ก็ได้ครับ
ต้องให้เวลากับมันหน่อยเนาะ
ต้องให้เวลา
กำปั่นละลูก
แล้วกำปั่นล่ะคะ
ของผมก็คงเป็นความมุมานะนะครับ เพราะว่าเราเริ่มมาจากการที่ไม่ได้ทำทางด้านนี้เลยครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าความซื่อสัตย์สุจริตครับผม
จริงใจกับลูกค้า
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญ
ดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด
ขอต่อยอดจากโอมแล้วก็บวกของกำปั่นนิดนึงอาจจะมีของน้องฉัดด้วย ถ้าคุณรักแล้วคุณอยากทำคุณลงมือทำถ้าวันคุณที่มันเดินเลยผ่านไปแล้วแล้วคุณไม่ทำนะคุณจะกลับมาเสียใจ
เสียใจ
เหมือนกับน้องๆทั้งสามคนวันนี้บอกเลยว่าไม่มีวันเสียใจเพราะว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขารัก
ใช่
น้องฉัดอยู่ก่อนนะเพราะว่าได้พวงมาลัยไปกราบคุณแม่และขอบคุณดอกไม้สวยๆทั้งหมดนี้นะคะจากภูริวิศิษฐ์ค่ะ
ช่วงหน้านะคะน้องฉัดยังอยู่กับเรานะคะจะมาเปิดเผยวิธีการแต่งหน้าแบบไหนเทรนไหนที่แบบเผยผิวหน้าแต่งแล้วไม่เหมือนแต่งยังไง
งงนะน้องฉัดอยู่กับเราตรงนี้สวัสดีอีกที
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ถ้าเราจะบอกว่าเป็น makeup artist อันดับต้นๆของเมืองไทยต้องมีชื่อน้องฉัด
ต้องมี
ขอบคุณครับ
ยุคนี้เป็นยุคของน้องฉัด
ใช่แล้วตอนนี้เทรนแต่งหน้าตอนเนี้ยที่ครึ่งปีหลังเออมันยังไง
คือด้วยความที่โซเชียลเนี่ยเขามีอิทธิพลมากเพราะว่าทุกคนสามารถเสพสื่อได้หมดอย่างสมัยก่อนจะแค่ magazine เนาะและใน magazine เขาก็จะเหมือนมีสไตล์การแต่งหน้าแบบเออเล่มนี้ทำแบบนี้ก็จะออกมาเหมือนเหมือนเหมือนกันมันเลยกลายเป็นสไตล์แต่พอมันมีความเป็นออนไลน์มากขึ้นเนี่ยมันมีอิทธิพลในการที่แต่ละคนสามารถเสพหรือเลือกในสไตล์ที่ตัวเองชอบได้
น้องฉัตรจ๋าช่วยแนะนำวิธีการเคล็ดลับการแต่งหน้าแบบ no make up เผยผิวให้ดูแบบ
แนะนำดีไหมครับคุณผู้ชม ก็จริงๆแล้วมันง่ายมากๆตรงที่ว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองก่อนจากภายในภายในคืออะไรพักผ่อนออกกำลังกายก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องเจ็บตัวหรือการเลือกใช้ครีมบำรุงหรือการดูแลตัวเองในการทำให้ผิวของเราเนี่ยมันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาอย่างตัวน้องฉัตรเองเนี่ยรู้เลยว่าพอวัยสามสิบอัพปุ๊บสมมุติว่าเราเป็นคนที่แต่ก่อนเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรก็ได้หน้าก็จะใสอยู่แล้วเดี๋ยวนี้พอสามสิบปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าตายแล้วทำไมหน้าฉันผิวริ้วรอยมาแบบนี้ทำไมวันนี้
แล้วพวกเราล่ะถ้าต้องการ แล้วพวกเราล่ะจ๊ะ
แต่นั่งตรงนี้ไม่รู้สึกเลยนะก็บอกว่าเร็วมากเร็วตรงไหนดูหน้าสิยังเป๊ะอยู่เลย
คือในสามสองแล้วใช่ครับแต่
แต่ก็ยังดูใสแบบว่า
เพราะว่าเราต้องบำรุงครับเรา
มีตัวช่วยอะไร
มีตัวช่วยดีๆครับเป็นตัวนี้ตัวนี้คือไฮยาลูรอนซึ่งหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยไฮยาลูรอนเนี่ยมันก็ใช้อะไรก็ได้เหมือนกันหมดแบรนด์นี้ก็ไฮยาลูรอนนั้นก็ไฮยาลูรอนแต่ไฮยาลูรอนที่เราเลือกมาทำไมต้องเป็นของรัชชาไฮยาบูสเตอร์เซรั่มเพราะเขาเป็น hyaluronic มันก็สามารถซึมได้ดีมีส่วนผสมของวิตามินซีครับซึ่งวิตามินซีเนี่ยเขานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นพอมันเป็นอะไรที่นำเข้ามาเนี่ยเขามีคุณภาพหรือคุณภาพที่มันเสถียรคือหมายถึงว่าเวลาเราวางในอากาศร้อนหรืออากาศเย็นเนี่ยก็ยังคงประสิทธิภาพอยู่ดังนั้นตัวนี้นอกจากที่เขาจะมี hyaluronic oligo แล้วใช่ไหมคะเขายังมีตัว hyaluronic sun ซึ่ง hyaluronic sun เนี่ยเขาเป็นตระกูลไฮยาเหมือนกันแต่เขาจะช่วยเคลือบผิวชั้นนอกยังช่วยอุ้มน้ำในผิวชั้นนอกด้วยใช้ทาตอนเช้าและตอนกลางคืนก่อนนอนอย่างตอนกลางคืนเนี่ยน้องฉันก็จะชโลมเยอะๆเลยทั้งหน้าและผู้หญิงเราคืออย่าลืมลำคอด้วยนะครับเพราะคอเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงอายุต่อให้หน้าตึงแต่คอเหี่ยวก็ไม่ได้นะครับแล้วก็จะใช้ให้กับดาราหรือเซเลบที่แบบว่าเวลาเราไปแต่งหน้าอย่างคุณนาตาลีเกบาวามิสยูนิเวิร์สคือด้วยความที่ผิวฝรั่งอะครับเขาจะมีความเป็นแห้งใช่ดังนั้นเนี่ยพอผิวแห้งมันจะแคกเราเคยลงรองพื้นแล้วมันเป็นลอกๆที่ผิวอะ
เป็นร่องเป็นอะไร
ใช่แล้วส่วนใหญ่เนี่ยพอเราเลือกใช้บางคนบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งก็ไปใช้อะไรที่มันเป็นน้ำมันหรือครีมหนาๆแต่ครีมหนาๆเนี่ยอย่างเช่น night cream เนี่ยเราไม่สามารถนำมาใช้ในตอนกลางวันได้เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเยิ้ม
เยิ้ม
แต่ว่าไอ้ครีมหนาๆเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยอย่างบางตัวเป็น snail ซึ่งไม่ได้บอกว่า snail ไม่ดีนะแต่ตัว snail เนี่ยจะมีปัญหาเวลาลงก่อนแต่งหน้าแล้วจะเป็นคราบใช่
ความแตกต่างเลยค่ะ
นี่ดูผิวน้องก็ได้ คือตัวนี้ใช้ได้เลยจะเติมระหว่างวันก็ได้สมมติว่าเรารู้สึกว่าผิวเราแห้งเงี้ยเราก็เติมระหว่างวันก็ได้
ถ้าเราแต่งหน้าเสร็จแล้วอย่างนี้ล่ะ
ใช้อย่างนี้ฮะอ่าเทคนิคอุ้ยนี่ดีมากเวลาเราจะเติมในระหว่างที่เราแต่งหน้าแล้วนะครับให้เราหยดใส่มือแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำอย่างนี้ warm
warm
warm ก่อนแล้วกดอย่างนี้
เหมือนเป็นน้ำตบเลยเนอะ
ถูกต้องอันนี้จะไม่ทำให้ makeup เนี่ยละลาย
ไม่หลุดด้วย
เพราะว่าไม่มันสร้างความฉ่ำให้บางคนบอกอยากได้ผิวฉ่ำวาวแบบเกาหลีต้องแยกก่อนฉ่ำวาวกับหน้ามัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
คนไม่เข้าใจนะบางที
ใช่คือบางคนบอกเอานะฉ่ำวาวแล้วแบบลง glitter อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดหน้าอยากฉ่ำวาวนะแล้วผิวใสคือตัวนี้ลงไฮยาเสร็จปุ๊บต่อด้วยกันแดดกันแดดของเขาตัวนี้ เอส พี เอฟ สี่สิบ ซึ่งกันแดดทำไมถึงต้องใช้บางทีเราอยู่ที่บ้านเนาะบางทีเรารู้สึกว่าไม่ต้องทากันแดดก็ได้ไม่จริงอยู่บ้านเนี่ยน้องบอกเลยว่า <laughs> ลองเลยหน้าดำได้คือปกติกันแดดถ้าเกิดใช้ไม่ดีอะครับมันจะเทานิดนึงเป็นแบบเทาหลีแทนใช่
ไม่ใช่เกาหลีนะ
แต่ตัวนี้ไม่เทาอ่ะถ้าเกิดใครเห็นแบบน้องฉัตรหรือตามไอจีเนาะหรือว่าจะเห็นว่าเวลาน้องฉัตรแต่งบ้านหรืออะไรเงี้ยคือจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดคือเป็นคนที่อะไรก็ต้องดีที่สุดแม้กระทั่งอืมก็ต้องดีที่สุดนะ
เรา
ก็ใช้ให้ยาเราได้นี่แหละคือใครอยากได้ก็ต้องใช้ให้ยาใช่
แพงใช่ไหมแพ
แพงไหมอ่ะ
ไม่แพงเอาที่ไหนมาแพงพิเศษเลย
ไหมอ่ะ
จับต้องได้
หยิบมือถือขึ้นมาด่วน
ถ้าใครอยากได้โปรดีๆนะครับอยากลองเอารัชชาไฮยา Booster Serum ไปใช้นะครับวันนี้เรามีโปรเด็ดมากพิเศษ หนึ่งขวด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทคุณจะได้ของแถมแบบจุกๆได้ไฮยานะครับอีกสองขวดได้นี่นะฮะกันแดดอีกหนึ่งหลอดและได้เจลแอลกอฮอล์ขวดใหญ่อีกสองขวด ก็คือเซ็ตด้านหน้านี้เลย
หกชิ้นเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่
หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทใช่ฮะ
แต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหมายเลขครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปดนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปดหรือ add ไลน์นะคะ at นะครับมีตัว A at ก่อนนะฮะแล้วก็ R A T C H A H Y A R A T C H A H Y A ครับ
หรือว่า at รัชชา
ไฮยาใช่นะฮะ
ย้ำโปรอีกทีหนึ่งค่ะน้องฉัตรจ๋า
สำหรับโปรเด็ดๆวันนี้นะครับไฮยานะครับหนึ่งขวด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคุณจะได้นะฮะไฮยาเพิ่มอีกสองขวดกันเลยทีเดียวและได้กันแดดแบบคุณภาพแบบคุณภาพมากเลยนะฮะอีกหนึ่งหลอดและเจลแอลกอฮอล์ขวดใหญ่อีกสองขวดคือคุ้มมาก
มาก
บอกเลยคือคุ้มมาก
หกชิ้น
ใช่ใครอยากสวยแบบดาราเซเลบริตี้ซุปตานะคะแล้วก็ใครที่อยากเซลฟี่รัชชาไฮยา Booster Serum ค่ะ
นะ สวยแล้วได้
บอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าทั้งหมดหกชิ้นเนี่ยถ้าเป็นราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้น้องฉัตรมาตัดราคาให้แบบจุกๆเลยสามสิบสายแรกที่ได้หกชิ้นนี้ในราคา
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทจ้า
โทรเลยโทรเลยนะคะโทรเลยนะคะที่เบอร์
ศูนย์ สองครับหนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด แปดครับหรือ at นะฮะ at รัชชาไฮยา R A T C H A H Y A ครับ สำหรับใครมีผู้อยู่แล้วเราขอกระซิบนิดนึงผู้ก็จะยิ่งมัดใจเราอีกยิ่งมัดใจผู้ยิ่งมัดใจ
จริงผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้ชายเหมาะนะ
อ่ะและดีตรงไหนรู้ไหมคือเวลาเราซื้อเนี่ยหนึ่งขวดอันนี้ของเราอีกขวดหนึ่งของสามีอีกขวดหนึ่งอาจจะเป็นของลูกยิ่งโปรวันแม่อย่างเช่นใกล้จะถึงวันแม่แล้วก็ให้เซตนี้เป็นของขวัญวันแม่อย่างแม่น้องฉัตรจะมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำใช้ตัวนี้ก็คือดีขึ้น
คุณแม่ชอบไหม
คุณแม่ชอบมากแม่บอกว่าเอามาให้อีกสิ มันหมดแล้ว
สวยแล้วได้ผู้ขอสามชุด
ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
วันนี้ต้องขอบคุณน้องฉัตรมากๆ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะฉัตรค่ะขอบคุณนะ
ค่ะก่อนจากกันนะคะเราก็มีคำคมค่ะปวดหัวเรื่องงานดีกว่าปวดกระบาลเรื่องหัวใจ
เหรอ น้องฉัตรปวดไหม
ไม่ปวดเลยครับ
ตั้งแต่ใช้นี่ใช่ไหม
ถ้าใครไม่อยากปวดหัวเรื่องงานและปวดหัวหัวใจนะฮะใช้รัชชาไฮยา Booster Serum
กลับมาพบกันใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ลาไปก่อนจ้า
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ